สวัสดีครับ อยู่ผมแน็กนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม PB บนมือถืออีกแล้วนะ แต่ว่าอันนี้คนละเวอร์ชันกับที่ผมเคยแจกไปนะ แล้วนี่ยิงก่อน แตกหนึ่งโอเค แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็คือมันจะมีอะไรที่แตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วมากเลยนะ ดูอย่างปุ่มกดก็ได้ อ่ะ นี่ฮะ การเล่นก็จะแบบเดิมนะ รอบนี้ผมเปิดการทัชหน้าจอมาด้วยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นตอนผมสอนแล้วก็ตอนผมเล่นด้วยนะ นี่แล้วก็มีปืนมีมีดอะไรให้เราเลือกเพียบเลย เหมือนจะเยอะกว่าตัวที่แล้วนะ ถ้าผมคิดไม่ผิด อันนี้คิดนะ ผมแยกคู่ก่อน โอเค วิธีแยกคู่ก็ให้เรากดไอ้ด้านขวาบนอะเห็นไหมที่มันเป็นรูปปืนพกกับ AK หรือเปล่า นั่นแหละ อันนี้ผมก็จะมาแคมป์ฐานศัตรูนะ นี่ โอ้ สู้ไม่ได้ทั้งนั้น คือผมกากนั่นแหละ เอาง่ายๆ โอเคนะ จากที่รีวิวการเล่นไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาสอนปรับปุ่มบ้างแล้วกันนะ ก็ให้เรากดไปที่ตั้งค่าก่อน แล้วทีนี้ก็กด ตามผมเลย แล้วก็ touch button นี่ โอเค แล้ว editor นะ นี่ก็ปรับตามที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวผมจะจิ้มลากๆเลยเห็นไหม ก็ง่ายๆแบบนี้เลย อันปุ่มยิงขอไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้ตัดเสร็จ เอ้ย ไม่ใช่ตัด เขาเรียกว่าอะไร วางปุ่มเสร็จแล้ว แล้วก็กดกลับไปเลยฮะ โอเค เดี๋ยวกลับพาไปรีวิวพวกปืนอะไรในเกมต่อเลย อันนี้ผมก็ยังเล่นเป็นคิดอยู่นะ เนื่องจากอันเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ยิงก็ตายก่อนแล้ว <laughs> ผมมาด้านขวาแล้วก็คิดว่าศัตรูน่าจะมาแถวๆนี้บ้าง แต่ก็คือไม่มีเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็มาบุกฐานศัตรูกับเพื่อนนะ แล้วก็ยิงไป แล้วผมจำได้ว่าเหมือนศัตรูในเกมในแมปนี้มันจะมีแค่ 2-3 ตัวเอง ซึ่งผมไม่รู้วิธีปรับบอทเวอร์ชันนี้ว่ามันเพิ่มบอทยังไงนะ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันปรับเพิ่มบอทยังไง โอ้ยยิงติด นี่ไง อันนี้ผมก็เลยแบบค่อนข้างได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเพื่อนผมแบบเยอะกว่า อันนี้ผมเลยได้แคมป์สถานศัตรูชิวๆเลย วันนี้ยิงไม่เข้านะมาใส่เกราะผมก็เลยหลบมานิดนึง เปลี่ยนเป็น1คู่แล้วก็ยิงกลับไปนะ โอเคเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้เล่นยากนะ เล่นเหมือนคอมแล้ว อุ้ย ไอตัวนี้มันใช้มีด ใช้ <laughs> ล่วงไปเพื่อนเรายิงนะเมื่อกี้ เพื่อนมันเยอะกว่านะ ถ้าผมรู้วิธีปรับบอทของเวอร์ชันนี้ผมจะมาสอนให้ในคลิปหน้านะ ก็ติดตามไปเลย หมายถึงไม่ได้ปรับความโหดนะ ปรับเพิ่มบอทน้อยลงหรือเพิ่มเยอะขึ้นอะไรเงี้ย คือมันไม่เหมือนเวอร์ชันที่แล้วนะ ผมลองปรับดูอยู่ นี่ตรงนี้ก็ยิงรอดไปได้นะ มุมประจำผมเลยเวลาเล่นร้านเกม ผมชอบมาดักตรงนี้แหละ โอ้ย โอ้เนี่ย ตาย เนี่ยดูปืนนะฮะ ปืนเยอะมาก <coughs> ขออภัย <laughs> เนี่ยปืนก็แบบมีให้เราเล่นเยอะมากนะ ผมจะลองลูกซอง ลูกซองนี่ต้องใช้กับมีดคู่นะ นี่ผมก็แบบปรับปุ่มมาด้วยนะ ปุ่มสับปืนกับ อะไรวะ ปุ่มรีเซ็ตกระสุนให้มันอยู่แถวๆนี้ มันถนัดมือมากกว่า ส่วนวิธีสับนะให้เรากดด้านซ้ายบน แล้วก็กดซ้ายบนนะเห็นไหมที่ผมกดอ่ะ นี่ โอ้ อุตส่าห์ยิงได้ตัวหนึ่งเท่ๆนะ เจ้าขอเปลี่ยนมีดนะ มีดนี้แล้วกัน มีดนี้สามารถปาได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมลองปาให้ดู นี่ วิธีปาให้เรากดปุ่มเล็งอ่ะอารมณ์เหมือนคลิกขวาบนคอมนั่นแหละครับ ปุ่มเล็งของเวอร์ชันมือถือ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้มัน ไม่ใช่ PB จากที่แบบเป็นทางการเขาทำนะ มันคือ CSPB นะที่มีแบบ ผู้พัฒนาเขาทำมานะผมก็จะทิ้งลิงก์เครดิตคนทำไปให้ด้วยนะเป็นของต่างชาตินั่นแหละครับ น่าจะไม่ใช่คนไทยนะ ไม่น่าจะไม่ใช่แหละ อะไรวะโอเคมาอยู่หน้าฐานศัตรูเหมือนเดิมแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นมีดหมอแล้วกดเอ้า อะไรวะยิงกระสุนไม่ออกโอเค ได้อยู่กระสุนไม่ออกหรืออะไรวะเมื่อกี้มันดูงงๆผมเปลี่ยนมามีดหมอด้วย นี่ผมก็จะแคมป์ตรงเดิมนะไม่มีอะไรทำละ บอทมันน้อยแล้วผมก็ไม่รู้วิธีปรับนะ ก็หลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นการที่ผมแบบยิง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 ไปเรื่อยๆแหละอันที่จริงอยากให้ทุกคนมาลองเล่นเองมากกว่านะ มันสนุกมากจริงๆนะ ถึงจะเป็นแบบ เกมออฟไลน์เนี่ย แล้วผมก็เหมือนจะได้ยินมาว่ามีคนบอกว่ามันเล่นกับเพื่อนได้นะผมก็คุ้นๆอยู่เหมือนผมเคยเล่นกับเพื่อนเหมือนกัน ก็ถ้าผม มีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้นะ ถ้ามันเล่นด้วยกันได้อะนี่ก็ <laughs> นี่ไงเห็นไหมมันก็ไม่ยากนะเดี๋ยวผมจะสอน อะไรวะ <laughs> นึกไม่ออกสอน ปรับบอทให้มันเยอะขึ้นแล้วกันในคลิปหน้านะ ถ้าทำได้ ผมจะมาสอนให้เลยกดติดตามแล้วก็ รอชมได้เลยครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการสอนลงโอ้อะไรเนี่ย หลังจากนี้ก็จะเป็นการสอนลงแล้วนะในคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าช่วงสอนลงกันเลยไปโอเคครับ ขั้นตอนการลงก็ให้ทุกคนไปโหลดแอป RS มาก่อนนะ ซึ่งไอแอปสีเขียวนะผมลองแล้วมันไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าลองใช้แอปนี้ก็ได้เหมือนกันฮะ แล้วก็ง่ายเหมือนกันด้วย แล้วก็ให้เราไปโหลดลิงก์ที่ผมทิ้งให้นะ จะเป็นตัวนี้นะ ก็กดปุ๊บ แล้วก็กดเพิ่มเติม กดแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดตกลงไปเลยครับ ทีนี้เราก็รอแค่นั้นฮะ ครับเมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ไฟล์ที่ได้มันเลยนะ เข้าไปอีก ปึ๊บ ทีนี้ก็ให้เรากดติดตั้งตัวนี้นะ กดติดตั้งไปเลย แล้วก็กดติดตั้งไปเลยครับ รอมันสักพักหนึ่งแล้วก็อันนี้เครื่องผมมันสแกนสักอย่างไม่ต้องสนใจนะ แล้วก็อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัวเดิมก่อนนะอันหนึ่งโฆษณา นี่ให้เรากลับมาที่ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ให้เรากดค้างที่มัน แล้วก็กดตัดด้านล่าง แล้วก็เลื่อนซ้ายมานะฮะ กดเข้าไปข้างใน แล้วก็ กด Android ครับ กด Data แล้วก็วางได้เลยครับ แล้วก็รอสักพักนะแล้วถ้ามันโหลดเสร็จเนี่ย ก็จะถือว่า เล่นได้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเกมเล่นได้เลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนโหลดแค่เสร็จนะ โอเคฮะ ของผมแตกไฟล์เสร็จแล้วนะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็สามารถออกแล้วก็ไปเข้าเกมได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เข้าเกมมาเสร็จปุ๊บให้เรากดด้านล่างนะฮะ เห็นปะด้านล่างสุดเลยนี่ อันนี้ก็จะเล่นได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนสร้างห้องแล้วกัน ให้กดอันที่2นะ แล้วก็เลือกด่านที่เราจะเล่นนะ ผมก็จะเอา นี่แล้วก็ตรงนี้มันสามารถเลือก โหมดได้ด้วยนะ มันจะมี team deathmatch กับโหมดวางระเบิดนะ ผมจะเล่น team deathmatch แล้วกัน แล้วก็เอาสักด่านเอา Downtown แล้วกันนะ แล้วก็กดโอเคไปเลย แต่ว่าอันนี้ขอตั้ง bot แป๊บหนึ่งนะเอาเยอะๆหน่อย โอเคฮะ แล้วก็กดโอเคไปเลย ทีนี้ก็รอมันสักพักนะ นี่เห็นไหมมันก็จะแบบ มีอะไรให้ดูนิดนึงก่อนจะเข้า นี่ครับ เราก็จะเล่นได้แล้วนะ เล่นได้จริงๆครับนี่ แล้วเราก็สามารถเลือกปืนได้นะ นี่ครับ ก็เลือกมีดมาเลือกปืนมา แต่ว่าปืนมันยังไม่เปลี่ยนผมก็ไม่รู้ทำไม <laughs> อาจจะต้องตายสักทีหนึ่งก่อน นี่ถังระเบิดก็ยิงได้นะ เห็นไหม สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ แล้วถ้าอยากได้เกมสนุกสนุกอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเกมอะไรก็สามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากครับ บ๊ายบายครับ